สวัสดีครับป้าน้อยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าน้อยครับ
ค่ะ
มาติดตามตัวเลขกับป้าน้อยอีกเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาป้าน้อยอีหยังหนอเพิ่นฮ้องว่าซื้อของบ่ว่าซื้อผ้าบ่อีหยังนี่บ่ได้บอกออกมาเป็นเก้าศูนย์แม่นบ่ป้าน้อยเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
ว่าไปไปไปซื้ออีหยังเกาะ
ว่าไปซื้อผ้าว่าจ่านี่ล่ะเพิ่นสิมาจับ ก็ว่า โอ๊ย จับจั่งใด จะให้ อั่น มาเต้นก่อนว่า ถ้าสิจับอีหลีก็เต้นก่อนว่า เดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่ก่อนเด้อว่า บัดเต้นแล้วบัดแก้เสื้อผ้าไปห้อยไว้เนี่ย
อืม
ตัวน้อยกูคือสิใส่ได้ก็ว่านั่นนะ
ครับ
เออ นั่นล่ะเว้า บัดนี้ก็ว่าเพิ่นสิจับ สิจับจั่งใดว่าเต้นก่อน ก็เลยม่วนนำกันอยู่เดะ ม่วนเบิดซุคนอยู่เมื่อยแล้วก็ ว่าแหน่ซื้อผ้ามือสองจั่งใดเพิ่นก็เลยว่าเก้าศูนย์เพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้บอกว่าราคาเท่านั้นเท่านี้นั่นนะ เพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์เลยนั่นล่ะ
เพิ่นบอกขึ้นมาเลย
จ้า เพิ่นบอกมาเลย
คันแม่นราคาผ้าเขาต้องว่าเก้าสิบบาทเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นว่าเก้าศูนย์เนาะ
เออ เพิ่นว่าเก้าศูนย์เลย
อืมมันออกศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมก็ถือว่าแน่นอนอยู่ได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ นี่ครับ ครับผม คือเอฟซี
เลขสองตัวมีสามสองกับเก้าศูนย์
เบิ่งนะครับ ครับ
ถ้าท่านใดกลับหัวกลับหางกลับไปกลับมาจังซี่มันก็ถืออยู่แล้วครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อ่ะเอาใหม่ครับผมงวดที่ผ่านมามันผ่านไปแล้วก็คือผ่านเนาะเอางวดนี้ป้าน้อย
ค่ะ
งวดนี้ได้สามตัวบ่งวดนี้
ได้อยู่ค่ะ สามตัวก็ได้ สองตัวก็ได้
นั่นครับ
<laughs> ว่าให้
<chuckles>
บ่รู้แหล้วมันสิถูกบ่เนาะ
เอฟซีดีใจเนาะ
อา
ว่าให้ เอฟ ซี ดีใจแล้วเนาะ
ครับ
ก็นั่นตั่ว ก็ว่ายังว่างวดนั้นว่าสิเอานำ ก็ยังว่าคุเทื่อบ่เอานำ เห็นบ่งวดนั้นเอา
งวดนี้เสียวบ่ซั่นงวดนี้
ว่าสิเอาอยู่
นั่นอีก
ครับ
ว่าเอาอยู่
ก็ได้ว่าแอม
ครับผม
<laughs> งวดหนึ่งหันสองตัวงวดนี้สิได้สามตัวบ่ได้บัดนี้
เลาว่าไปเอาเงิน ธกส. บ่ได้ สิเอาเงินเลขเลาว่าก็ได้ตรง
เออแม่นอีหลีเนาะ
ๆ เลยเนาะครับเนาะ
โอ๊ย ได้ก็ได้น้อยโพดเนาะ ตอนนั้นได้สามพัน
<chuckles>
บ่เป็นหยังเอาใหม่ป้า
ตอนนี้ได้อืม
เอางวดนี้เอาสามตัวให้มันได้หลายๆ
ค่ะ จ้ะ
ฝันว่าจังได๋ป้าน้อยเอาเว้าสู่เอฟ
โอ๊ยฝันว่าจัก
ซีเพิ่นฟังแหน่
จักว่าไปทางใดก็บ่รู้คือกันนะ จำบ่ได้ว่าไปไส คือ คือว่านอนทางหลังรถพ่อใหญ่ว่าซั่นเถาะ นอนทางหลังรถพ่อใหญ่ผัดนอนหลับบัดนี้ รถมันไปติดเครื่องเอง
โอ้
ติดเครื่องเองถอยหลังไปถอยหลังไป นั่งอยู่ก็ โอ๊ย จักแม่นกูย้าน อั่น ลูกกูนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ทางหลังนั่น กูย้านรถเหยียบลูกกูเดะว่า ก็บืนขึ้นมาบัด ขึ้นมาบัดเห็นพ่อใหญ่นอนเทิงตีน พ่อใหญ่นั่นล่ะ
นอนนำกัน
นอนนำกัน
ในกระบะรถ
ในกระบะรถนั่นล่ะ รถมันถอยเองบัดนี้
อืม
เนี่ยแนมเบิ่งลูกสาว คือจั่งเพิ่นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้ารถว่านั่นนะเนี่ยคือจั่งอยู่นี่
ครับ
เออ รถบ่ได้เหยียบเพิ่นดอก เพิ่นอยู่หน้ารถว่านะ
โอ้ที่แรกน่ะคิดป้าน้อยว่าคือว่าเพิ่นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หลังรถ
ค่ะ บัดนี้รถถอยก็ย้านรถเหยียบเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ว่ามันคือถอยเองล่ะรถพ่อใหญ่ไปไสล่ะพ่อใหญ่ว่า ลุกขึ้นมาเอ้า
อืม
พ่อใหญ่เจ้าคือนอนหลับ บัดแนมไปบัดเห็นลูกสาว อั่น อยู่หน้าพวงมาลัยเล่นโทรศัพท์อยู่
อืมบ่ได้อยู่หลังรถไปอยู่ทางหน้าบัดนี้
นั่นล่ะ บ่ บ่ได้อยู่หลังรถ ลุกขึ้นมาเอ้า
อืม
พ่อใหญ่เจ้าคือมานอนเทิงตีนข้อย ก็เว้าเท่านี้ล่ะ เว้ากับเพิ่น
ครับ
แหน่มึงก็ลุกติล่ะเพิ่นว่าข้อยลุกแล้วเห็นว่ารถเจ้าไปเหยียบเบรกแหน่ว่ะเพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดก็รู้เมื่อบัดเท่านี้ติ
พ่อใหญ่นี่เป็นผู้ใดครับผม
เป็นเป็นน้องน้องผีเฒ่าแม่ แต่พ่อใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ แต่แม่นั่นตายแล้ว
โอ้เป็นน้องชาย
คือคือน้าบ่าวว่าซั่นเถาะน้าบ่าว
อืมเป็นน้าบ่าวครับผมเป็นน้องชายของแม่
ค่ะ ค่ะ
อืมนอนนำกันอยู่กระบะรถ
ค่ะ อยู่ท้ายรถนั่นน่ะ
รถรถก็แม่นรถเพิ่น
รถก็รถเพิ่น
ตามจริงต้องเพิ่นต้องเป็นคนขับมันจั่งสิถอยเนาะแต่ว่านี่บ่มีคนขับ
ค่ะ
แต่ว่ารถหั้นถอย
บ่มีคนขับ
ติดเครื่องถอย
รถก็ถอย บัดนี้ถอยบัดนี้ว่าลูกสาวอยู่ทางหลังเพิ่นไปนั่งทางหน้าบัดนี้นั่งอยู่หน้าพวงมาลัยนั่นล่ะ
อื ม เลขมันก็อยู่ทะเบียนรถนั่นแหล้วจ้าปอเนาะบ่าวแอมเนาะ
นั่นล่ะ
ครับผม
สิไปไสมันก็อยู่ทะเบียนรถน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
คนหลายคนหลายท่านที่เพิ่นเคยฝันแนวนี้ลักษณะนี้ทะเบียนรถมาแน่นอน รถคันนั้นอยู่อยู่บ่ครับป้าน้อย
ยังอยู่อยู่รถนั่น อยู่นำเพิ่นนั่นอยู่บ้านเพิ่นพู้นล่ะ
อยู่อยู่บ้านเฮานี่บ่ครับผม
อยู่บ้านหนองนกเขียน
อ๋อ
เพิ่นอยู่คนบ้านหนองนกเขียนพ่อใหญ่นั่น
อ๋อเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนี้
บ่ค่ะ บ่ได้อยู่
อ๋อแต่ว่ารถก็อยู่นำเพิ่นยังยังมีอยู่
อยู่นำเพิ่นยังมีอยู่
อืมป้าน้อยเห็นทะเบียนรถบ่ครับผม
ก็บ่เห็น เห็นอยู่จำบ่ได้ก็โทรไปถามเพิ่นนั่นล่ะ มื้อนั้นเพิ่นก็ว่าห้าสี่ศูนย์เก้าเพิ่นว่า
ห้าสี่ศูนย์เก้า
ค่ะ
ห่วยเป็นหยังคือบ่ฝันตั้งแต่งวดก่อน
ครับ <chuckles> ศูนย์เก้า เนาะครับ <chuckles>
<laughs> มันคือตรงแต่
โอ้ก็ได้อยู่เดะ ศูนย์เก้า <chuckles>
ห้าสี่ศูนย์เก้ามันตรง
เออนั่นล่ะ
ครับ
มันตรงศูนย์เก้าบ่ได้กลับเด้กันแม่นฝันงวดก่อน
เพิ่นว่า บัดนี้บ่ อั่น พ.ศ. เพิ่นเกิดก็ตรงอีกเนาะ
อื
ค่ะ
พ.ศ.
ครับ
ม
เพิ่นก็สี่ศูนย์ สี่เก้าศูนย์ ตอนนี้ พ.ศ.
อืม
เพิ่น
ห้าสี่ศูนย์เก้าห่วยเลขมันออกก็ได้ศูนย์เก้ามันสิเป็นตัวเก่าอยู่บ่ป้าน้อย
จั่งว่าติ อั่น บัดนี้มื้อนั้นก็ผ่านไปแล้วเนาะก็เว้า
ครับ
เว้าพื้นกับจ่าป้อน่ะว่ายายไปนั่นฝันเห็นเด็กน้อยสองคน เพิ่นก็ว่าหนึ่งหนึ่ง เทิงยายก็เลยว่าซื้อแหน่สองสองเด็กน้อยผู้หญิงมันสิเป็นสองสอง บาดนอนยามคืนฝันบัดนี้ฝันอีก เพิ่นว่า โอ๊ย จั่งแม่นมึงอะยากนำเขาเนาะเพิ่นว่ายากอิหยังนำเขา มึงก็สิให้กูเว้าว่าจั่งใดเพิ่นว่าเสียงผู้ชายเว้ามานั่นนะ
ครับ
มึงก็บ่รู้บ่ว่ารถถอยรถ ถอยรถ ถอยรถนั่นเพิ่นว่า มึงบ่รู้บ่เพิ่นว่า บ่รู้แหล้ว ลูกมึงนั่งหันพวงมาลัยอยู่มึงก็ว่าลูกมึงนั่งเล่นโทรศัพท์เพิ่นว่ามึงก็ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า ฮ้วย ก็บ่ตรงตรงข้อยก็บ่รู้แหล้วว่าจั่งซี้ข้อยสิรู้บ่ข้อยก็รู้อยู่ว่าถอยรถถอยรถนั่นว่า
ค่ะ
นั่นล่ะ
ถอยรถลูกอยู่ทางหลังกลับไปอยู่ทางหน้า
อืม
มันสิเป็นห้าสี่ศูนย์แล้วเป็นสี่สี่ศูนย์จั่งซี้บ่ มันถอยรถหรือว่าสิเป็นห้าหรือสิเป็นสี่ศูนย์แปดจั่งซี้บ่
ก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะบ่จักแหล้วนะเพิ่นว่ามึงก็มึงก็บ่รู้บ่มึงก็สิปานนั้นล่ะเพิ่นว่าก็ยังว่ารถรถมึงบ่รู้ว่ารถบ่เพิ่นว่า
คือป้าน้อย
ครับ
เพิ่นก็เว้าเท่านี้เลย
แม่นบ่บ่าวแอม
ครับ
มันสิรถตัวทางหน้าหรือตัวทางท้าย
ถอย ถอยรถ
แต่ผมก็ว่ามันสิมาตรง
อืมถอยรถ
ๆ นั่นล่ะครับ บ่ต้องไปลดดอกผมว่า <chuckles>
ฮะมันมาตรงๆจั่งใดศูนย์เก้าตัวเก่านี่บ่
บ่ สบ่แหล้วครับ ก็ ห้าสี่เก้า ติล่ะครับ ตัดเลข
โอ
ศูนย์ ออกหรือว่า
้
ห้าสี่ศูนย์ ก็ได้ครับ
นะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลเอาเอง แต่ว่าสิถามป้าน้อย
ลดลงไป สอง แต้มเด้อเด็กน้อย
ห้าสี่ศูนย์เก้านี่ป้าน้อยว่ามันสิเป็นตัวใด
ห้าสี่ศูนย์เก้า
ครับ ที่ตามที่ความฝันที่เพิ่นบอกว่าขี่รถถอยรถถอยรถนี่
ก็จั่งว่ามันสิเป็นอันนั้นบ่ มันสิเป็น ศูนย์แปดบ่ รถนั่น
อ
รถ
รถศูนย์แปืดเนาะ
ม
แต่ว่าห้าสี่ก็ ก็กันแหน่ล่ะเนาะ บ่รู้คือกัน
ลดเลขสี่ก็ได้เป็นเลขสาม
อืม อืม
<chuckles> เป็นห้าสามก็งามเด้อ
แม่นบ่
ครับ
อืม
ลดเป็นห้าสาม
โอ้ส่วนตัวป้าน้อยนี่คิดว่ามันน่าจะลดเป็น ศูนย์แปด จังซี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
คันสามตัวก็เป็น สี่ศูนย์แปด จังซี่บ่
ค่ะ ก็บ่ บ่ บ่มักเลยล่ะ อั่น สี่นั่นบ่มัก
โอ้บ่มักสี่เอาสองตัว
มักอั่นมักสี่ มักสี่กับห้า มักสี่กับห้าคู่กันน่ะ
อ๋อ
มักสี่กับห้า
โอ้ ป้าน้อยสิตัดเป็นสอง สองคู่สองตัวครับผมท่านผู้ชม
แม่นค่ะว่าจั่งซั้นล่ะ
ก็คือห้าสี่กับศูนย์แปดจังซี่นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อื ม เอาบางท่านอาจจะฟังไปมันอาจจะสับสนเนาะครับผมนี่เป็นความฝันป้าน้อยฝันว่าได้ไปนอนอยู่กระบะรถรถที่แรกน่ะบ่ได้ติดเครื่องครับผม แต่ว่าพอหูเมื่อมาบัดนี้รถผัดติดเครื่องเอง ติดเครื่องบัดนี้คิดว่าลูกสาวนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ทางหลังบัดนี้ผัดมันรถผัดถอยหลังย่านไปเหยียบลูกสาว แต่ว่าพอตื่นขึ้นมาไปเห็นลูกสาวนั่งอยู่ทางหน้ารถ
นั่นล่ะ นั่งอยู่ทางหน้ารถล่ะ บัดไปเห็นพ่อใหญ่นอนอยู่ใต้ตีนบัดนี้
มันจะว่ามันสิเป็นจังไดมันสิเป็นรถตัวทั้งหน้าหรือรถตัวท้ายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะส่วนตัวป้าน้อยบอกว่าเพิ่นมักเป็นศูนย์แปดกับห้าสี่ครับผมศูนย์แปดกับห้าสี่
ครับ
ห้าหกเก้าศูนย์แปดบ่แต่ป้าน้อยเพิ่นตัดเป็นห้าสี่กับศูนย์แปดเด้อ้าวไผมักคือป้าน้อยก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ลองคิดไปนำกันครับผมลองแปลเบิ่งไปนำกันเพราะว่าความฝันก็คือความฝันพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะแนวทางของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดครับผมไปมากระจัดการเบิ่งบกคมสุขสนานเดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปตัวเลขให้พี่น้องในเบิ่งในชมนำกันนะครับผมเนาะขอบคุณป้าน้อยหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของป้าน้อยครับผมอยู่ๆรถจอดซื่อๆเป็นหยังจังสตาร์ทติดเองถอยหลังเองครับผมพอเที่ยงกับมันใจคือกันกับป้าน้อยล่ะครับผมคำว่าถอยหลังมันต้องถอยจากเก้าเป็นแปดเนาะครับผมเนาะป้าน้อยเพิ่นก็เลยว่าตัดเลนเอาว่าสั่นห้าสี่กับศูนย์แปดสิเป็นศูนย์เก้าตัวเก่าก็จะเป็นยากอยู่ดอกเออถึงคอมเมนต์สมมุติว่าเพิ่นฝันตั้งแต่งวดก่อนนี่ศูนย์เก้าเข้าเต็มๆนะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าไผมักสามตัวก็เป็นสี่ศูนย์แปดจังซี่บ่ครับผมหรือว่าจะเป็นห้าสี่ศูนย์จังซี่บ่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะลองตีไปซอยกันครับผมท่านใดแปลได้ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เด้อครับบอกคนอื่นเพิ่นนำแน่ว่าบางคนเพิ่นแปลแม่นก็แม่นอีหลีเด้อครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ท่านใดที่มาชมคลิปนี้บ่ว่าสิซื้อห้าสี่หรือว่าศูนย์แปดหรือว่าสี่ศูนย์แปด ห้าสี่ศูนย์ให้ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆได้กำเงินกำทองเป็นหลักแสน สุขผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา